อยู่พี่เพิ่นการของอยู่ของกินมีแต่ข้าวก็
อยู่ได้เนาะ
ป่าอยู่ได้
โดย
นะ
ยามเห็ดก็เก็บเห็ดเนาะ
แม่นบ่มีข้าวก็ขุดมัน
โดย
โดยคันอยู่บ้านนอกบ้านนาคันในเมืองนี่มาอยู่นี่แหละอยู่บ่ได้
โดย
เขาขึ้นฮอดเน็ตขึ้นฮอดไลน์สิได้
<laughs> คิดฮอดนิดคิดฮอดไลน์เนาะ
แม่น
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะเพียงเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้ เอาพี่น้องเอ้ยแวะเวียนมามื้อนี้ก็ หลังจากมาแต่ เมืองเซโปนหลังจากมาแต่เมืองนองหลังจากมาแต่เมือง พีนพี่น้อง ก็กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาอ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงๆมาเยี่ยมมายามเพื่อนหลาน ชายพี่น้องหลานชายหลานสาว อ่าน้องๆเพิ่นแหละ ครอบครัวเพิ่นสั้นน้องอึ่งผู้ที่ลุงสั่ง ไม้ผาเสลาที่มันบ่พอนี่แหละอ่าให้อ้ายเพิ่น อ่านัดอ้ายเพิ่นแหละเพิ่น เพิ่นไล่แหละมันบ่พอมื้อนั้นพี่น้องพอดี มื้อนี้ลุงก็สั่งมาแล้วสองตับพี่น้องแล้วก็ อ่าทางปูนอีก อ่า โตนหนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ กราบขอบบุญขอบคุณเด้อแม่คูณกับพ่อยุ่งเนาะที่อยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าที่เพิ่นได้ อ่าให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ซื้อปูนอ่ามาแหละพี่น้องเอ้ย อ่ามาสดมาซอยขึ้นซ่านน้องอึ้งซอยกันเฮ็ดคนละเล็กละน้อยเนาะพี่เนาะ ให้มันแล้วมันทั่วอ่า บอกก็ได้ยินว่าบ่เสี่ยงก็เอามาอ่า สะไพแล้วจักละก้อนพี่น้องลุงก็ทำบ่ผิดนี่คือ หกเจ็ดร้อย นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ไม้เสื้อผ้าพี่น้องทั้งนี้ก็ ต้อง ขอบบุญขอบคุณอ่า อ้ายขาวเนาะกับเอื้อยหน้าอินทบัณฑิตเนาะที่เพิ่นได้ส่งใน เงินมาจำนวนหนึ่งให้ลุงซื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยไม้ผาเสื้อผ้า อ่าอัดทวนเฮือนน้องอึงนี่แหละคือครอบครัวเฮือนซ่านของ อ่าหลานๆพี่น้อง อ่าไม้ เสื้อผ้ากับบ่พ่อเนาะลุงก็สิ <coughs> สั่งมาพร้อมเลยก็เอาปูนมานำ แต่ว่าเพิ่นจักเพิ่นสิมาส่งจักโมงพี่น้องเบิ่งเทื่อแล้ว ฟ้าลงฟ้าห้องมื้อนี้ก็โอ้ยฝนตกฟ้าห้องมื้อคืนเบิดคืน นักหน่วงบ่น่วงในพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ กราบขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อที่สด ซอยทาง ครอบครัวเฮือนซ่านน้องงำพี่น้องเอ้ยที่ อ่ามีน้ำจิตน้ำใจเงินน้ำลุงก็ยังเหลืออยู่จำนวน หนึ่งพี่น้องก็สิได้ อ่า ขึ้นไปเยี่ยมไปยามน้องเพิ่นก็สิ ไปซื้อของอยากของกินบางเทื่อข้าวสารอาหารแห้งมันขาดเนาะพี่เนาะ ก็ต้องซื้อไปฝากน้องเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านต่อเฮือนต่อซ่านหรือว่าเฮ็ดใหม่อาจสิเฮ็ดใหม่เลยหรือว่าแนวใดทั้งนี้ทั้งนั้นลุงก็ให้บ่เตียงปรึกษากับ สร้างเพิ่นอยู่พี่น้องก็อ่าให้บ่เตียงหามงหาไม้ ก็ซอยกันออกน้ำลุงก็มีจำนวนหนึงพี่น้องก็จังได๋ก็ กราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเด้ออ่าที่เพิ่นได้สดได้ซอยทางครอบครัวเฮือนซานน้องงำพี่น้องตอนแรกเพิ่นก็จุดประสงค์ก็คืออยากให้น้องเติมเลือดอีหยังทุกอย่างอะไรแต่ว่าเลือดบ้านเฮานี่มันก็ขาดเนาะก็ยังโชคดีพี่น้องได้ตรงกับเลือดเบาเตียง คันว่าเบาเตียงบ่มีมื้อนั้นก็สิแม่นลุงนั่นแหละเพราะว่าลุงกรุ๊ปโอเพิ่นก็สิไปแปลงเอาหรือว่าในใดมันมีวิธีการแพทย์เพิ่นอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าตรงกับเบาเตียงพอดีใส่เข้าไปแล้วก็โอ้ยเห็นน้องเพิ่นหน้าตาชื่นบานพี่น้องเอ้ยก็ซื้อแนวบำรุงขึ้นไว้ให้น้องเพิ่นก็เบิด ล้านกว่าเกือบสองล้านเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยล้านปลายเนาะคันคิดเป็นเงินบาทนี่ก็ โอ้ หลายหลายหลายพันเติบพี่น้องหลายพันเติบเนาะ ก็ประมาณเกือบ สี่พัน อ่าเป็นเงินบาทก็ได้ ซื้อ <coughs> นมแน่ซื้อ อ่า น้ำผลไม้ซื้อแบรนด์พี่น้องซื้อแบรนด์ลังนกซื้อ อ่านมซื้อน้ำผลไม้หลายอย่างแล้วก็ซื้อนมให้ลูกเพิ่นแล้วก็ซื้อซีรีแลกเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคู่หลายๆคน แล้วก็เงินที่เหลือก็ลุงก็สิใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดพี่น้องอาจสิต่อเงินต่อซ่านให้น้องเพิ่นหรือว่าเฮ็ด สร้างสาให้น้องเพิ่นใหม่เลยก็อาจสิเป็นได้เนาะทางลุงก็มีจำนวนหนึ่งทางบ่เตียงก็มีบ่จันเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า ทางทีมงานเฮาหลายๆคน ก็ขอขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่หลายๆเนาะ นี่ก็คือเฮือนซานน้องอึงแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่น มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเพิ่นให้เท่าใด มาก็ขอให้กลับ ไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเพิ่นเฮ็ดบุญกุศลตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติเนาะเพิ่นเนาะก็ขอให้มัน บุญ ที่เพิ่นเฮ็ดได้สร้างก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นให้เพิ่นมีแต่ความโชคดีมีชัย สมหวังในความ คิดความปรารถนาเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวย จับได้ขายหมานเนาะผู้ใหญ่ที่เพิ่นได้สดได้ซอยหรือว่า เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่มีกำลังใจส่งกำลังใจมาให้น้องหรือว่าให้ทีมงานเนาะก็ขอให้มีแต่ความ สุขกายสบายใจแล้วก็ ร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ โชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยลุงก็ที่เข้าไปเยี่ยมไปยามน้องอึ้งก่อนหรือว่า น้องนุยอะไรคือว่าได้ยินว่า สังกะสีบาดแข้งบาดขา น้องจักไปไปถึกอย่างแน่ ไปพี่น้องไปโอบไปล้มน้ำเบิงว่าอันนี้สาม รอเพิ่นมาอันว่า อ่าไม้เฌอร่ากับปูนมาเนาะแต่ว่าลุงกระจายเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งบินก่อน นี่เนาะพี่น้องเนาะบินนี่ก็เพิ่นออกมา แม่เพิ่นก็บ่ได้จำนวนนี่เลย ปูนนี่ อ่าหนึ่งล้านสามแสนกีบเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> หนึ่งล้านสามแสนกีบ กลับหัวซะบ่ล่ะ แล้วก็ ไม้เฌอร่า ตับละเก้าร้อยบาท กระสองตับกับพันแปดร้อยบาทลุงจ่ายเป็นเงินบาทเนาะว่าจ่ายเป็นเงินกีบเพิ่นคิดหกศูนย์ค่อนข้างสิหนักแน่ ก็เลย อ่าบ่ได้ อันนี้แต่ว่าปูนเพิ่นคิดเป็นเงินกีบเพิ่นก็คิดโตนหนึงก็ หนึ่งล้านสามแสนหกสิบพันอ่าพ่อเพิ่นก็ได้ ลดให้หกสิบพันเหลือหนึ่งล้านสามแสนพอดีเนาะพี่เนาะ เอ้า มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเงียบๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทีมงานยังบ่ทันได้มากันจักไปทางไหนแน่มื้อนี้ก็ บางคนก็ อาจสิอ่ามี ทางไปเก็บการเก็บงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปโอ้ไปล้มน้องๆเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย นี่เด้นี่เด้พี่น้องมันบ่พอฟังทางนี้พี่น้องเอ้ยทางนะ ฟังทางหน้าเนาะฟังทางหน้านี่ แล้วก็ตัวต่อเข้าไปหั่นมันบ่พอ ทางนี้ทางนั้นก็ ซื้อมาใส่ให้มันจบมันงามให้มัน เรียบร้อยให้มันพอนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ลุงก็ อาจะให้เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วน้องๆเพิ่นก็ฝนตกผ้าลงก็ อ่าคือเมื่อคืนนี่ก็ลงแห้งคักพี่น้องฝน โอ้ยสุดๆเมื่อคืนนี่ พี่ลึกพี่ล่ำสุดๆเลย <sighs> แล้วก็เพิ่นก็สิ <coughs> อ่าเพื่อจ้างโบกจ้างก่ออีกพี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายๆเฮือนหลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็ อ่า ยังตามขั้นตอนอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย พาเธอ มื้อนี้ก็มาพ้ออาจารย์ลาวน้ำแน่พี่น้องลุงก็ได้มาพ้ออาจารย์ลาวแล้วก็มาพ้อ อ่าบ่ตุนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ คุณ นั่งกินหยังเนาะกันเซลๆอยู่เนาะทั้งผู้ โอ
เจ็ดบาท้ให้เพิ่น
ฮะ โดยเอาลูกสบายดีสบายดีสบายดี
เอาไปลูกนี่
เอาเก็บกระโตกัน
โอ้ยบักนายคือรอแท้มื้อนี้บ่
สวัสดีเนาะนะ
เจ็ดบาทเพิ่นเพิ่นเจ็บบาท
ใช้ลุงเมืองนู้ทุจ้าอยู่หาทุจ้าพี่น้องในลูกละ
ใช่ให้ลุงเฮอมึงดูเจ็บใช่ลูก
เบิ่งหาเจ็บหม่องไหนเจ็บหม่องไหนลูก
มันมียังไม่นะ
โอ้
มียังไง
ใส่
สำลีติดเลยจ้ะ
โอ้ยบ่ได้เป็นหยังดอกมั้งอันนี้น่ะคนแบบนี้บ่ได้เป็นหยังดอกพุ่นน่ะยิ้มเปื่อยๆอยู่
นะเบิ่งเด้อไหน
ใช้เบิ่งหาเบิ่งหาลุงมึงดู
นี่
อ๋อ เฮ็ดจื้อวึอยู่
สบายดีไหม
หลังจะสี่บาท
นั่นน่ะ หลังกะสีบาท
เดี๋ยวมาบอกลุงเฮอมึง
บ่ได้เป็นหยังเจ้าแล่นไปได้ไหนหลังหลังกะสีคือบาท บ่ลูก
เป็นไปจับกินเนี่ย
เล่นไปเก็บขี้เหงื่อ
แต่ตลาด
ตำเลยบัดทีนี้บ่ ลองมึงสิบ่ลองมึงบ่
อืม
นึกว่าเลี้ยนของขังมา บ่มีของขังที่นี่ สังกะสีก็เลยบาท ใช้ฟังไหนฟังไหน
อันนี้ก็เตะ
โอ้ ออกไปเครื่องนึงเลย พูนพี่น้องเอ้ยบ่ได้เจ็บได้ยิ้มไปเป้ย เก่งอีหลี นี่น้องนุ้ยนี่
มั่งแล้วอ่ะใช่
บ่ อืมอย่าให้ถึกน้ำเรื่อยเด้อลูกเด้อน้ำสกปรกห้ามไปใกล้ในนี้มาลุงเอานะ บ่
ใช่ในเล่นเต้นไปเต้นมาแล้วล้มในเลือดเนาะ
อ่าเลือดออกอีกติ
เลย
เลยหายอยู่
หายจังดีเสร็จหายเป็นหาย
ให้อีก ได้ยังอือกินข้าวมื้อนี้ลูกอะ
มากิน
บ่ข้าวน่ะกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับต้มเป็ดเถอะ
ต้มเป็ด อย่าบอกนะว่าขายเองกับมือ เอ้ยหนอ
เย็บจือป้าไว้แล้วกะเอาไปมา
เจ้าอยากกินหยังก็ลูก ฮะ เอา
ดิ
กินต้มเป็ด
มันจะมาชิปิ้งให้นี่แหละ
เออโอ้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  ตกลงหันก็เจ็บอีกอยู่หน่อยหันหันหัน
โอ้ย ความขี้ดื้อ ขี้ดื้อนี่ลึกจะล้นเนี่ยมาใหม่ลูก
น้องสาวบ่หัวอ้ายเนาะ
สุดๆพี่น้องเอ้ย
นะ
เอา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 ใช้เจ็บมองไหนเจ็บมองไหนเดี๋ยวให้ลุงมึงด้วยฮะ
อืม ไหนเอาย่อไปลุงมึงไงนะย่อไปสิ
ใช้ว่าลุงมึงดู เงามึงดู
เออไหนก็ย่อมา
โอ้ เห็ดจึกเวิกเลยอันนี้นะ อยู่บ้านลุงเขาพาไปเย็บไปได้นี่นี่
หมดแล้วเออลืมบอกอื่นเอาวันจอดมาใส่เจ้าเลยกันเนาะเจ้า
บ่ อืม
ใส่วันจอดไป
ไก่กานี่มาบัดนี้เงียบมิดชะม้อยเลยเนาะ
เลย
จักไปเสียเบิดละ
ฮะ
แล้วไก่สี่ตัวหกตัวเนาะ
โอ
ตกแก้
สี่
้
ไหมผักไปหา
ตัวสองตัว
ตกเลยอึ้งเอ้ยอันมันอันนู้นเอ้ยตกเลยลูกเด้อ ไก่มันอ่าเข่าภาคบ่ภาคเข่าบ่
แมน
เอาไปขายก่อนเนาะโอ้สอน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 
ไปนี่แม่
อุ้ยจังดื้อ
ไม่ร้อน
โอ้ย
ฮะ
ของไปนะ
เอากินแล้วเลยกินแล้วได้กินแล้วได้
กินแล้ว
เดี๋ยวบอกกินว่า
เอ
อันนี้เอาไปนะ
อลุงบ่กินลุงบ่กินลุงไปกินเมื่อกี้สองสามคำ
เล่นเล่นเลยมาจ้าเด้
โอ้ ยัน แตกซาแตกซายเลยอึ้งเอ้ย อ้วนแข่งกันกับลุงบ่เจ้าน่ะฮะ อ้วนแข่งกันบ่ ฮะ ไปขายอยู่บ่ไก่ซุมื้อนี่ขายไก่อยู่บ่
วันนี่ไปวัน
ไปวันเลย
เมื่อวานได้เท่าไหร่แล้วกำไรเท่าไหร่เมื่อวานนี่
ไป
ฮะ
น้องแมว
ได้กำไรเท่าไหร่เฮ้ยเมื่อวาน
เดี๋ยวแสนหนึ่งไก่สิบ
ได้แสนหนึ่ง
สิบโตสิบเอ็ด้โตเนาะไก่
โอ ไก่สิบกว่าโต โดยโดย อ่า
ไก่ได้บ่หลาย
พอดีคันว่า อ่ายันลุงหมดยันลุงบ่อยู่นะจักหน่อยอ่าไม้กับปูนเพิ่นสิมาส่งเด้อแต่ว่าอ้ายสิจ่ายเงินไปเบิดแล้วล่ะ
โดย โดย
จ่ายเงินนำเพิ่นแหละเพิ่นมาส่งอยู่พี่ว่ะ
โดย
ก็เก็บไว้นี่แหละคันว่านั่นก็เก็บไว้นี่ก่อน
โดย
คันเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดมุงเรียบร้อยเฮาจังไปไว้พุ่นเนาะไว้เพิ่นพุ่นก็
โดย
อ่า
นะจบไปเลย
เพิ่นน้องอึ่งนี่ก็ยังอ่า อิฐบล็อกพี่น้องนี่ก็ยังปูนแล้วก็ยังทราย ทรายนี่อาจสิพอมั้งทรายหรือว่าอ่ายังบ่พอดอก
จบไปลูกมา
ทรายกับแฮก็ต้องเทคานอีกเทื่อนึง พุ่นพี่น้องเอ้ยคนขยันคนดุ ไปเฮ็ดไปสั่งพุ่น
ปู
เบิ่ง
ปูแปลงใส่ปูมา
เอ อโดยโดยโดยเบิ่งสิไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเตอนุ้ย เอาบ๊ายบายพี่น้องเนี่ย
สบายดี
โดยเออพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเออ เอา หน้าเด้ ปานบ่ได้นอนมาสามคืนนี่เนาะนุ้ยเนาะ อืม โอ้ บ่าวบุญนั่งโกดโปดอยู่ นึกว่า นุกเข้า รอโกนเอาสบายดีพี่น้องนี่เด้อท่านพุ่นเด้อ
โอ้ยสบายดีไกลแท้
โหข่อยบ่ขี้ข้านย่างกันไปหาเจ้าข่อยยันหมกบกล้นให้หัวนี่นะดีนี่นะ
ไปไปกัน
โอ้หมกบกพี่น้องเอ้ยต้นบกต้นบกใหญ่ บกล้นลงมาใส่นี่ก็พอแห้งนี่แหละ ถังน้ำบ้านน้องอึ่ง พี่พี่น้อง เต็มจูรู บ้านน้องอึ่ง ฮ่าโธ่พี่ จังหน่อยก็ได้กินหมักแตงหมักทั่วแล้วจังหน่อยนี่โอ้เกิดไวเนาะนี่เนาะ เกิดไวอยู่เด้หน่อยเอ้ยเจ้าวะ อ๋อ มันสับปะหลังเฮานี่ก็ เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว อ่า ปลูก อันนี้โดยสบายดี
โอ้ยสบายดี
โดยโดย
หน่อย
แดดอ่อนๆดึกเลยเนาะ
แม่นปลูกหมกแตงลาย
ใส่หมักแตงละหมักแตงลาย
แม่น
หมักแตงลายคือหมักแตงกิ่งบ้านเฮานี่บ่หน่อย
แม่น
อ๋อ
แต่งกิ่งบ้านเฮา
ปลูกหมักแตงกิ่งหมักแตงลายนี่คือหมักแตงกิ่งอะไรพี่น้องเอ้ย
ใส่คู่มัน
ใส่คูมัน
แบบให้เพิ่นนั่นน่ะเลยนะ
เวลา
ลามเครือไปหญ้าจังบ่เกิด
อ่าอ่า ลามเครือไปเลย
แม่น
หมายถึงว่า มันนี่ก็เฮาปลูกไว้เอาแนวปีหน้าเนาะ
หน่อย
กกเกิดกกบ่เกิดบ่หน่อยด้วยไหนๆมันกำลังกำลังสิเกิดบ่
แม่นเกิดกูบ่เกิด
มันนี่ก็คือกำลังแตกเลยนะพี่น้องครับ
แม่นแตกอยู่ตัวใต้ก็ใต้สินะ
ตัวตายก็ตายตัวแตกก็แตกเนาะ
แม่นเพราะว่าลำมันบ่เสมอกันมัน
มันเขียวมันเขียวแน่บ่เขียวแน่เนาะ
นี่ แดดแห้งฝนบ่ดีปีนี้
แม่นแม่น อันนี้เฮามาปลูกหล่าได้นี่นะ
แม่นเดือนแปดเดือนเจ็ดนะ
ป๊า โตขึ้นทั้งเชปูนเมืองนอง
แม่น
ท่วมหัวบ่ได้ได้หน่อย มันเขาเจ้านะ
งามหมดแล้วทางอื่นนะ
โดยเพราะว่ามันบ้านเขาเจ้าน่ะมันมีฝนตกเรื่อย
แม่น
ฝนตกเรื่อยเลยมันก็เลยแบบว่า
ออก
มันออกแล้วมันงาม
ออกงาม
มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ
แม่น
บ้านเฮานี่แบบว่าปีนี้นี่ถือว่าแล้งสุดทุกๆที่
แห้งแห้ง
ที่ผ่านมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยปีนี้
แปดสองหน
แปดสองคน คนแปดใจ โมแม่นแปดสองคน
คนสองใจ
<laughs> โอ้ย คนสองใจบ่
แม่น
โอ้เพิ่มมีจักแปดจักเก้านี่เป็นไงฮะ อืม
จังน้ำเนาะ
<coughs> โดยมื้อนี้นั่น ลุงสั่งไม้เฌอร่ามาเด้อ
โดย
และก็สั่งปูนมาพร้อมโตนึง
โดย โดย
หาหม่องเมียนปูนอ่าไว้
โดย
ยันว่าลุง บ่อยู่ตอนเพิ่นมาส่งหั่นน่ะ
โดย โดย
ยันลุงแล่นไป อ่าเก็บการเก็บงานทางอื่นก็ให้
โดย โดย
ทางเจ้านั่นแหละ
โดย
หาปูนกับทาง
โดย
แม่คูณกับพ่อยุง
โดย
อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาอะไรกับไม้เฌอร่ากับไอ้ขาวกับเอื้อยหน้าอินทบัณฑิตเฮาคือเก่าคือเดิม
โดย โดย
โดยจังได๋ก็เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะ
ขอบใจทาง
แม่คูณ
แม่คูณ
พ่อยุง
พ่อยุง
โดย
เอื้อยขาวบ่
อ่าไอ้ขาว
อ้ายขาว
กับเอื้อยหน้า
เอื้อยนาขอบมกขอบใจเด้อที่ซื้อปูนมาก่อเฮือน
โดย
เทเฮือนแล้วก็ ซื้ออันไม้พาเซล่า มาตี
เอ็มเนาะ
แอมโดยก็ขอขอบมกขอบใจ ทั้งเอื้อยเบิดทั้งสี่เอื้อยสองคนโดย
โดย
ขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อขอให้เงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเอ้ยอ้ายเอ้ยโดย
โดยโดยโดย
การเหตุการงานหยังก็ให้ ลุล่วงสำเร็จเสร็จสิ้นเด้อเวียกการใดก็โดยก็ให้แตกกิ่งสาขาออกไปหลายๆให้เงินไหลมาเทมาหาเอื้อยหาอ้ายเด้อขอบมกขอบใจหลายๆเบิ่งแยงลูกแยงหลานผู้ทุกข์ผู้ยากโดยขอบมกขอบใจอ้ายหลายๆขอบมกขอบใจลุงเหิม
เจ้า
โดยแล้วก็ทีมงานวัดสุขุสุคนโดยถ้าบ่มีลุงเหิมก็บ่มีมื้อนี้ขอบมกขอบใจหลายๆทั้งลุงเหิมโดย
โดย โดยจะบ่เป็นหยังโดยสาธุเนาะ
สาธุโดย โดย
อันนี้ก็คือว่า อ่าเฮาก็ยังเป็นขั้นเป็นตอนพี่น้องเอ้ยยังยังยังหลายอย่างอยู่
โดย แม่น โดย
เพื่อนน้องอื่นนี่ก็ยังขาด
โดย
หลายอย่างอิฐบล็อก
โดย
สำคัญได้ก็คืออิฐบล็อกแล้วก็
แม่น บล็อกปูน
อ่าบล็อกปูน
โดย
แห่ทรายแล้วก็
โดย
อ่า ค่าสร้างนี่แหละตัวนี้แหละค่าสร้างนี่แหละ
โดยแม่น
อ่าค่าสร้างนี่ค่อนข้างสิหนักกว่าหมู่
โดยแม่น
ค่าสร้างราคาสิสูงพี่น้อง
โดย
ก็บ่แปลกเพราะว่าซุมื้อนี้เงินมันเฟ้อ
แม่น โดย
เงินมันเฟ้อเลยเพราะง่ายว่าอ่าจากที่เพิ่นเคยคิดซำนี้แต่เพิ่นก็คิดเพิ่มขึ้นเพราะว่า อ่าเพิ่นไปซื้ออยากซื้อกินมันก็บ่ได้หลายๆเนาะน้อยเนาะซุมื้อนี้เนาะ
โดยแม่น
คือเฮาสมมุติว่าเกิดจากเคยซื้อเป็ดซื้อไก่ตัวหนึง
โดย
สิบพัน สิบปลายพัน
เก้าพัน
สามพัน ซุมื้อนี้มันก็ยี่สิบห้า สามสิบตัวหนึง
สามสิบหกสิบ
แน่น
ต่อเขาอยู่เฮือน
สมมุติว่าเฮาไปซื้อเป็นปิ้งแล้วว่าในปิ้งละแสนปลายตัวละแสนกว่าแสนกว่า
แม่น โดย
ตัวละแสนสามแสนสี่ปิ้งไก่ซุมื้อนี้นะ
แม่น
ตั้งแต่ลุงอันมามาตอนแรกๆนี่ ปิ้งไก่นี่ใช้ปิ้งไก่
ห้าสิบ
แม่นห้าสิบ สามสิบได้หน่อยสามสิบสี่สิบได้ห้าสิบ
แม่น ไปแล้วมาขึ้นมาอีกวันนี้ปีกละแสนแปดสิบเจ็ดสิบ
แม่นปิ้งละแสน ซุมื้อนี่ขยับขึ้นมาปิ้งละแสนสามสิบ สามสิบห้าป๊าดเด้อ
แม่น
พี่น้องเอ้ยเมืองลาวเฮา
เงินเฟ้อค่าครองชีพแพง
สุดๆแน่น ค่าของแคบค่าของหาเห็นบ่
ค่าครองชีพ
ค่าของชีพ
โดยแพง
สุดๆในอาเซียนนี่เลยพี่น้องเอ้ยถ้าที่ลุงไล่เบิ่งนี่
แม่น ในประเทศลาว คือว่าแพงที่สุดค่าครองชีพ
แม่นแพงสุดของอาเซียนน้อยๆเนาะ
ทั่ว โดยทั่วโลก มีแต่
เบิ่ง
ประเทศลาวแพงสุด
พี่ สุดๆเลย
แม่น
ทุกอย่างนำเข้าเบิด
แม่น
แม้แต่ว่าง่ายแม้แต่ปลาแดกปลาล่าพี่น้องเอ้ยแป้งนัวชูรสทุกอย่าง
แม่น
มา
นำเข้าจากประเทศนอกเบิด
แม่นนำเข้ามาจากต่างประเทศเบิด
ของของคนลาวน่ะมีแต่ว่า
เบียร์ลาว
แม่น <laughs> ได้เล็กๆน้อยๆคันว่าปลาดอกปลาแดกก็มีแต่ว่าบ่แม่นสำเร็จรูปปลาแดกปลาแดกดิบแบบนี้ปลาแดกกินส้มกินแซว
แม่น ปลาแดกดิบเนาะ แม่แม่นปลาแดกแกงสิเนาะ
แม่น
มันก็เลยอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็
โดย
ว่าง่ายกว่าเฮานำเข้ามาแล้วมันก็อ่าเครื่องบริโภคนี่มันก็เลยสูงขึ้น
แม่น
ก็บ่โทษไผทั้งสิ้นดอกว่าง่ายก็คันว่า เฮาประหยัดได้เฮาหาเงินอยู่แบบบ้านๆแบบเฮานี่ก็พออยู่ได้เนาะน้อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าลูกเต้าเฮาหั่นติ เพิ่นสิอยู่แบบเฮาได้บ่หั่นน่ะ
แม่นนะ
ต้อง บัตรเติมเงินก็ต้องใช้
แม่น
บัตรเติมเงินก็ต้องใช้เอ้าคันบ่มีบ่มีบัตรเติมเงินเฮาก็เล่นเน็ตเล่น ไลน์ บ่ได้
แม่น
พี่น้องสิโทรมาเล่นนำก็โทรมาบ่ได้มันต้องใช้เงิน
แม่น
แม่นบ่ล่ะน้อย
แม่น
ดีเท่าว่าอ้าวพี่น้องขอโทษนำเท่าว่าขี้เหี่ยวบ่ได้เสียเงินแหละอยู่พี่น่ะ
แม่น
จะว่าบ่ซั่นน่ะ
แม่น
อ่า ดีเท่าว่าขี้เหี่ยวบ่ได้เสียตังค์เสียเงินแหละพี่น้องเอ้ยคันว่า
เพราะว่า แล่นเข้าป่าขุดคุ้ม
<laughs> คันว่า
เลย
อันนี้นี่แฮงหนักหน่วงเนาะจะว่าบ่ซั่นน่ะ
แม่นแต่คืออยู่ในเมืองโอ้ย
อันนี้คือ สุดๆน้ำในเสียเบิดทุกอย่าง
เสียเบิด
ข้าวน้ำ ซื้ออยู่ซื้อกินเอ้า
แม่น อยู่พี่เพิ่นกันของอยู่ของกินมีแต่ข้าวก็
อยู่ได้เนาะ
เข้าป่าอยู่ได้
โดย
สินะ
ยามเห็ดก็เก็บเห็ดเนาะ
แม่นบ่มีข้าวก็ขุดมันสิเลย
โดย
โดยคันอยู่บ้านนอกบ้านนาคันในเมืองนี่มาอยู่นี่แล้วอยู่บ่ได้
โดย
เขาขึ้นฮอดเน็ตขึ้นฮอดไลน์สิได้
<laughs> คิดฮอดนิดคิดฮอดไลน์เนาะ
แม่น
อย่าว่าแต่เขาไอ้ลุงก็คือกันหน่อยๆชินได้ คันมื้อใดขาดโทรศัพท์ชุมว่าขาดสัญญาณนี่โอ้
โดย ลายรถเนาะ
ย มันก็วนก็วายบ่แม่นหยังดอกคือแบบว่าเฮาเฮาเคย
เคยเบิ่ง
ส่องข่าวสารคือส่อง แบบว่าเฮาเสพเฮาเสพข่าวสารนี่แหละบางเทื่อเสพ
แม่น แม่น
นั่นนั่นนี่นี่แหละบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดคลิป สิแหละเฮ็ด YouTube ไปช่วยพี่ช่วยน้องสิแหละเฮาต้องใช้เน็ตใช้ใช้
โดย แม่น
อ่าอินเทอร์เน็ตว่าง่ายๆซะใช้อันนี้มันต้องต้อง
โดย
อยู่กับเน็ตกับอันนี้แหละพี่น้องคันว่าขาดไปมันก็อยู่บ่ได้
โดย อยู่บ่ได้
โดย วนมาบัดทีนี้มักแตงนี่เฮาปลูกที่ซินี่บัดยามมันเป็นหมากมันสิเห็นพื้นดินอยู่บ่เฮ้ย
<laughs> เขาก็บ่จักแล้ว
คูคู คูนี่ก็ปลูกคูนี่ก็ปลูกอ๋อแต่ว่า
ให้เจือสิกันบ่ให้เกิดอันนั้น
อ๋อ
บ่ให้เกิดอันหญ้าสินะ
โดยโดยโดยว่าไงว่าให้
โดย
ให้ให้ให้
ให้เครือหมักแตงถมถมหญ้า
อ่าอ่าเครื่องแตงถมให้หญ้าตาย
โดยแม่น
อื ม โดยโดยมะเขือบ่ได้ลงบ่
มะเขือบ่เป็นได
บ่เป็นบ่
โดย
อืม เขาต้องเอามานิบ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 ใส่ไปรด
โดย
มองไหน <laughs> เอาเม็ดมันแล้วมานิบใส่
โดย
นิบใส่ไปเลยแล้วนะแบบว่าอันนี้ไปเลยสินะ อ่าโธ่
เฮาสิบ่ได้อันนั้นมัน
ฮะ
เฮาสิบ่ได้ลกมาเลยมันสิบ่แห้วเฮาสิบ่ได้หดเช้าหดแลงสินะ
โดย
ถ้าว่าเฮากล้าใหม่เฮาต้องได้หดเช้าหดแลงได้
โดยโดย
อันนี้เฮาบ่ได้หดมีแต่เฮามาพรวนใส่ฝุ่นโลด
อ๋อ อันนี้อันนี้ใส่พุ่นไปเลยเนาะ
แม่นคันเฮาไปหว่านอีกทีหนึ่งแล้วเฮาลกมา
เนาะ ลกมาแล้วมัน
มันเสี่ยงกับความตาย
แมนแมน อ่า
ความแห้วความตาย อันนี้ใครแน่มาใส่นี่โลดเลยเพิ่นเกิดในนี่เฮามีแต่เอาฝุ่นฝุ่นมาใส่ทางข้าง
ขี้แบ้มาโหยลงเนาะ
แม่นขี้แกบ
ขี้แกบขี้แบ้
อืม
มะเขือพวง ก็คักคือกันเลยแต่บ่อึดดอกมะเขือมะแข้งนี่ลุงเห็นลายกกอยู่ทางนี้น่ะ
โดย
เนาะ
หลายอยู่
มะแข้งนี่โอ้ยมีแต่หมากงามๆพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยกับลาบนะ
โดยแม่น แม่น มื้อนั้นก็เอามากินกับแจ่วจิหล่ออยู่
โอ้จิโร่ตำขึ้นเนาะใจแจวเนาะจิโร่ปนว่าง่ายพี่น้องเอ้ยปนจิโร่กินกับมะแข้ง
จิหล่อ
คักแต่แต่มันได้ยามนี่เนาะหน่อยเนาะ
แม่น
จิโร่นี่เริ่มมันแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเดือนแปดแล้ว ขั่วเลยตำป๊า
มีแต่ถาเพิ่นปงปี
ด
ฝนตกแห้งๆตื้นแน่บัด
เออ
ถาเพิ่นตื้นอยู่
เพราะว่าเพราะว่า เพิ่นเพิ่นเริ่ม ควัดขึ้นมาตื้นแล้วเนาะ
แม่น เมียแหละขุดในน่ะในนี่แหละเฮาทางแล้วเพิ่นว่าออกมาแป้นสินะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ออกมากินมันกินหยังอยู่เอ้า
อ๋อ
ขุดว่ะ
โดยโดยพอได้กินอีกมีประโยชน์อีกต่อกันอีก
แม่
อ่า
ก็บ่มีของกินก็ในนี่แหละ
โดย
สินะ แล้วก็ปลากระป๋องบ่เตียงนั่นแหละ
อ่า โดย
คันบ่มีดีก็แม่น
พอได้ซิมเนาะ โดยโดยโดย
กลับมาแกะปอกจ้ำโลด
<laughs> แกปอกได้ยำเลยมันบ่
แม่น
โดยโดย
กินกับมะเขือพวง
เอา โดย
เข้ากันคัก
อื
เกลือเข้าไปควบควบโลดโอ้ย
ม คักดีปัญญังเนาะ เอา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 พี่น้องเอ้ย
โดย
คันว่าอยู่บ้านนอกอันนี้กินหยังก็พอกินได้เฮ็ดหยังก็พอเฮ็ดพี่น้องเพราะว่าหยัง อยู่แบบบ้านๆโดย เอาโอเคซะหน่อยลุงมันว่าเดินทางก่อนเด้อเสียบัดนี้เด้อ
โดย
คันว่ามาปูนกับไม้มานั่น
โดย
เจ้าหาหม่องเก็บไว้บ่ยันฝนตกใส่เด้อ
โดย
ยันเป็นมื้ออื่นให้ลุงสิมาเยี่ยม
โดยก็ขอบมกขอบใจทางลุงเหิม
โดยโดย
แล้วก็เบิดทีมงานเบิดสุขุสุคนเบาเตียงแน่
โดย
เบาบุญนำ เจ้าบุญเบิดคู่คู่คู่คนบ่ว่าทรงน้อยทรงใหญ่ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อสวัสดิภาพเด้อ
โดย โดยโดย
โดยขอให้ห่างให้มีเด้อลุงเหิมเอ้ย
โอ้ยมักเลยตัวนี้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย ขอให้ได้รถใหญ่ขี่ไวๆโดย
ไวๆ <laughs> ปรารถนาอยู่ลุงกันสา
สาธุโดย
ธุหน่อยเอ้ยโอ้ยสมปากดีกว่า
ขอบมกขอบใจหลายๆโดย
โดยโดยเอาลุงไปเดินทางก่อนชนะ
โอ้ย
เจ้าเจ้าพี่น้องไอ้พุ่นหลานๆ ฝนตกเช้าแล้วนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอันว่าแดด แดดออกมาแบบแดดเศร้าๆใช่ไหมพี่น้องเอ้ยฝนสิเทลงมาตอนใดก็บ่ฮู้คือกันนี่ก็ได้ เอาโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจพี่น้องเด้อ ที่เข้ามากดติดตามและรับชมช่องลุงเฮิม ชาแนล ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจจังใดก็ขอให้ เอฟ ซี อ่าเป็นกำลังแรงใจ ตลอดไปเนาะอ่า ลุงกับบ่มีอย่างไรมีแต่คำอวยพรอวยชัยให้ธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุคน เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี